สวัสดีครับ Thai Marine วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาเครื่อง สิบห้าแรงม้า สี่ จังหวะนะครับ เป็นโมเดลตัวใหม่ของผมนะครับ สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ เฉดสีจะเป็นเฉดสีตัวใหม่แล้วนะครับ พัฒนาพัฒนามาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นโมเดลนี้นะครับ นี่นะฮะ สติกเกอร์ นะลวดลาย จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ลวดลาย ผลิตมาจากโรงงานทั้งหมดนะครับ สีนะครับ เพิ่มความสวยงามมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องที่ทนทานมาก ผมแอบทดสอบมาหนึ่งปีนะครับ ก่อนเอามาจำหน่ายนะครับ และการทดสอบนั้นใช้งานหนักมากนะครับเพื่อนๆ และนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับ มีลูกค้าเอาไปจมน้ำมาแล้วหนึ่งคืนนะครับ กู้กลับคืนมาใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับเพื่อนๆ เครื่องของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับ ไม่เสียเปราะเลยนะครับ ขายมาจะเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับกล่องไฟคอยไฟ นะครับ แม้แต่ลูกเดียวนะครับ ไม่เคยเคลมให้ลูกค้าเลย ชุดเกียร์นะครับ ไม่เคยเสียเลยนะครับ เครื่องของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานสูงมากนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สิบห้าแรงม้า สี่จังหวะนะครับ หางสั้น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์นะครับ เพราะเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วต้องเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้ อุปกรณ์ของแถมก็จะเป็นสายน้ำมัน ถังน้ำมัน และก็ชุดซ่อมต่างๆนะครับ ไปถึงเพื่อนๆก็เติมน้ำมันใช้กับเรือของเพื่อนได้เลย ถ้าเป็นหาง สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับ เอาไปเกาะใช้งานได้เลยนะครับ ก็อย่างที่มีรีวิวล่าสุดพี่ๆเขาเอาไปเกาะกับอลูมิเนียม สามหกศูนย์ นะครับ ก็วิ่งฉิวเลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้ผมเคยเอาไปเกาะกับ สามแปดศูนย์ ด้วยนะครับ สามแปดศูนย์ ก็ สิบสาม ชุดนะครับ วิ่งสบายประหยัดน้ำมันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเอาเครื่องมาจัดให้ในราคาพิเศษนะครับ เครื่องตัวนี้ตอนนี้อยู่เพียงแค่ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ สินค้าส่งไปแล้วนะครับ แตกหักเสียหายนะครับ ขอแค่ตั้งกล้องวิดีโอนะครับผม แกะกล่องออกมา ฝาแตกแบบนี้ ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ แขนหักแบบนี้ ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ อยู่ในระยะ หนึ่ง ปีนี้ เพื่อนอยากส่งกลับมาให้ผม service นะครับ ให้ผม service เหมือนเช็คระยะนะครับ ก่อนหมดประกัน หนึ่ง ปี เช็คเสร็จแล้วนะครับ ผมส่งกลับให้เพื่อนถึงบ้านฟรีนะครับ ส่งกลับให้เพื่อนถึงบ้านฟรีนะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ลูกค้ายอมรับแล้วว่า ทนมาก ทนถึกใช้งานได้ดี คุณภาพนะครับ คุณภาพเป็นเกรดแบบ ญี่ปุ่นเลยนะครับ ตอนนี้งานของผมเซตขึ้นมาเป็นงานคุณภาพสูงนะครับผม มาตรฐานสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวจากมือใหม่ให้มือใหม่ไปใช้งานนะครับ หรือเป็นการแข่งขันนะครับ เราก็เข้าร่วมหมด เพราะเครื่อง Thai Marine นะครับ กล้าท้าชนทุกสถานการณ์ ความคงทนนะครับผม วิ่งรอบสูงนะครับใช้แรง ใช้กำลังเครื่องเยอะนะครับไม่มีผลต่อเครื่อง Thai Marine นะครับเพราะผ่านการใช้จริงจากผมด้วยและผ่านการทดสอบนะครับผมแอบเก็บข้อมูลเช็คประวัติหมดตลอดเวลาผมผลิตเครื่องยนต์พวกนี้นะครับผมมีการเพิ่มคุณภาพขึ้นมาให้เรื่อยๆจนมาเป็นโมเดลนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้เครื่องคุณภาพนะครับราคาจับต้องได้นะครับลองนึกถึงแบรนด์ Thai Marine ดูนะครับผมรับรองไม่ไม่น้อยหน้าเครื่องญี่ปุ่นเครื่องอเมริกาแน่นอนครับคุณภาพใช้งานได้จริงๆเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มนะครับผมลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับผมฝากเครื่องเรือสายเลือดไทยไว้ด้วยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยนะครับสวัสดีครับ